โยนลงไปเขาก็กินได้ครับ
ได้แล้วคะแล้วมันเดี๋ยวมันจมน้ำอ่ะ
ไม่เป็นไรครับเนี่ยเนี่ยเรียกแล้วเรียกแล้ว
ไม่จมค่ะกล้วย
ไม่จมหรอคะไม่จม โยนได้ไหมจ๊ะโยนได้ มันหายไปเลยอ่ะอ๋อลอยบัวทองกินลูกป้าโยนให้หนู บัวทองกินกล้วยลูก อ่ะป้าโยนใหม่ เออกินอย่างนั้นดีกว่าเนาะ
ผมว่าคุณหนูนานั่งอย่างนี้ได้ทั้งวัน
ไม่อยากบังคับยายเขาชอบนั่งในน้ำ อร่อยไหมลูกเออกินเข้าไปลูกกินเข้าไป กินเข้าไปลูก อืมกินเข้าไปนะบัวทองนะลูกนะเออ ถ้าขาอย่างเงี้ยเราต้องคุมน้ำหนักไหมอะคุณพัก
มีส่วนสำคัญเลยครับเรื่อง หนึ่งข้อข้อข้อแรกเลยครับ หนักกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ มีอาจารย์หมอบางท่านบอกว่าลงสักห้าร้อยโลก็ได้คือให้เลี้ยงแบบ slim slim หน่อย
สงสัยต้องเอาน้ำหนักลงนะคะถึงจะช่วยขาเขา
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ว่ามันก็เป็น เป็น principle แรกๆของของการที่เจอช้างเท้ามีปัญหาเลยนะครับว่าต้องลดน้ำหนัก
ก็เรางั้นเราก็ไม่ให้กล้วยแล้วนะพ่อปุ๋ยนะเพราะเราต้องลดน้ำหนัก กินทิ้งกินขว้าง ลองมาลูก แต่ผมวันนี้กับสาวสีม่วงด้วย ค่ะ หนูวันไหนป้อนป้อนน้องน้องน้องน้ำเพชรเลย
เรียกบนบนครับคุณหนู รับรับบน น้ำเพชรบนรับ
บนไปว่าอะไรนะ มาถ่ายรู้ภาษา รู้ภาษาเขา
มาหนูมาดีๆ
เออป้อนบัวทองไปเลย
งามันยังคาอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยคางา
เอาออกได้เปล่าอ่ะ เอาออกเลยเขา เขาเก็บไว้ก่อนเขาจงใจใช่ไหม เขาเอาออกได้เปล่าจริง
อ๋อเขาเขาสำรองไว้ครับ
ใช่ถ้าไปไอ้นี่เขาเดี๋ยวอาจจะโดนเอามาฟาดได้
ชอบกล้วยมากหรือชอบอ้อยมากกว่าคะหรือแล้วแต่ตัว แล้วคนนี้อ่ะ ชอบหมด
มาหนูมา
หนูตุนนะลูก น้ำเพชรหนูตุนนะลูก หนูตุนเยอะมากเลยอะค่ะ
แต่เราก็จะเคยไปกินแต่ว่าต้นไม้เลย
เดี๋ยวก็ดีครับเดี๋ยวก็ดีรอให้ข้ามซีซั่นหน้าฝน ขอกล้วย
อ้อย
นิ่งๆขออ้อย
เอาของกินให้หน่อยได้
เดี๋ยวขอขอขออ้อยก่อน
สามสองหนึ่งกันยาเซลฟี่
เราไม่ใช่ของเล่นเขาไม่สน กัญญาลูกดูกล้องหน่อยสิครับ
กันยาแล้วเซลฟี่แล้ว
ไปเวลาดูกล้องหน่อย
นี่ไงโชว์โชว์ skill โชว์ skill
อ๋อ
อะไรก็หยิบได้แหละ อะไรก็หยิบได้แล้วให้ให้ป้านาดูอ่ะ
เก่งมากเลยลูก เก่งมาก